เขาจะเป็นโทนเนอร์ที่ให้ความกระจ่างใส แต่ว่ายังคงความชุ่มชื้น ความอ่อนโยน แล้วก็เหมาะสำหรับผิวบอบบาง ไม่มีสารอันตราย 20 ชนิด ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง Babyjingko นะคะ วันนี้จิงมาพร้อมกับคลิปรีวิวสกินแคร์แบรนด์เกาหลี เป็นหนึ่งในแบรนด์โปรดที่จิงชอบมากนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ P.CALM ถ้าใครได้ดู Favorite Skincare ของจิงจะเห็นว่าจิงอะชอบใช้โทนเนอร์ของเขามากๆ ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้คือจิงใช้ขวดที่ 3 แล้ว ตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณเกือบๆครึ่งขวด ตัวนี้คือใช้แล้วผิวนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆนะคะ จิงใช้มาแล้วทั้งแบบโฟมล้างหน้า โทนเนอร์ แอมพูลโลชั่น แผ่นแปะสิว ใช้ของเขามาหลายอย่างมากๆ ซึ่งจิงก็ชอบแทบจะทุก product เลย ล่าสุดเขาก็มีไลน์ใหม่มานะคะ เป็นไลน์ที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส คือถ้าเป็นไลน์เก่าที่จิงรีวิวอันเนี้ยก็จะเน้นเป็นแบบรักษาสิว เน้นเรื่องสิวอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าใครกำลังหน้าหมองๆไลน์ใหม่อันนี้คือเหมาะมากนะคะ มันจะเป็นความกระจ่างใสที่ยังคงความชุ่มชื้น คงความอ่อนโยน แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้ง นั่นก็คือ P.CALM Active Set นะคะ จะมีเป็น p.calm Active Toner แล้วก็ p.calm Active Cream ถ้าใครสงสัยว่าทำไมสกินแคร์ที่เกาหลีถึงแบบเน้นโทนเนอร์ใดๆ คือคนเกาหลีชอบใช้โทนเนอร์มากนะคะ ยิ่งโทนเนอร์ที่แบบให้ความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวอะไรเงี้ยเขาแบบชอบกันมาก ซึ่งโทนเนอร์ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นโทนเนอร์ที่ให้ความกระจ่างใส แต่ว่ายังคงความชุ่มชื้น ความอ่อนโยน แล้วก็เหมาะสำหรับผิวบอบบาง จุดเด่นของไลน์นี้คือเขาจะมีcomplex ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์นะคะ จะใส่สารสกัดจากพืชที่ชื่อว่าไลท็อปเป็นพืชทะเลทรายแอฟริกาเลย แล้วคือพืชชนิดนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบอวบน้ำน้องจะแบบเหมือนก้อนหินก้อนกรวดประมาณนี้ คนก็เลยให้ชื่อน้องว่าเป็นหินที่มีชีวิตนะคะ แล้วน้องไลท็อปเนี่ยเวลาที่เขาโดนแสง UV เขาจะโปร่งแสงขึ้น และในโทนเนอร์เนี่ยเขาจะใส่สารสกัดที่มาจากน้องไลท็อปก็คือเป็น Nectaria Lithops นะคะ เป็นสเต็มเซลล์ของตัวพืชไลท็อป ซึ่งสิ่งที่เขาจะช่วยก็คือจะช่วยกระตุ้นการผลิตวิตามินดีนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูมีความ dewy กระจ่างใสสว่างขึ้น แต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นได้ดี ส่วนส่วนผสมอื่นๆของเขาก็จะมีกรดอะมิโนที่พบได้ตามธรรมชาติในผิวหนังของเรานะคะ ก็จะช่วยรักษาสมดุลผิว มีไนอาซินาไมด์ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการเกิดเม็ดสี แล้วก็มีกลูตาไทโอน tranexamic acid ที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วย กลไกการทำงานของน้องโทนเนอร์ตัวนี้คือเขาจะไปช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวเรานะคะ แล้วก็น้ำมันส่วนเกิน ช่วยลดจุดด่างดำรอยดำรอยแดงทำให้สีผิวเราดูสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็เขาจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยแต่งหน้าติดทนมากขึ้นนะคะ
เนื้อโทนเนอร์เขาจะเป็นสีขาวขุ่นๆแบบนี้นะคะ มีความบางเบามาก แล้วก็ซึมเข้าผิวไวมากจริงๆ ให้ความชุ่มชื้นดีสุดๆ อันนี้เราก็จะใช้เป็นขั้นตอนแรกหลังจากล้างหน้าเลยนะคะ ก็เทใส่สำลี จิงจะใช้เป็นสำลีที่ช่วยประหยัดโทนเนอร์ด้วย แล้วก็เช็ดทั่วหน้าเลย มันชุ่มชื้นมากทุกคน ผิวแบบดูฉ่ำ สบายผิวสุดๆ
แบรนด์ p.calm เนี่ยคือเขาจะเน้น product ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ ฉะนั้นตัวนี้คนผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางสามารถใช้ได้ เขาจะไม่มีสารอันตราย 20 ชนิด เป็นวีแกน ไม่ทดลองกับสัตว์ แล้วก็ผ่านการรับรองจากกระทรวงความปลอดภัยอาหารและยาก็คืออย.ของเกาหลีแล้วด้วย ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย แต่ว่าอยากให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ตัวนี้ พอเราใช้โทนเนอร์เสร็จปุ๊บ ก็จะมาล็อกความชุ่มชื้นด้วยตัว p.CALM Light Active Cream นะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากทุกคนทาแล้วผิวชุ่มชื้นมาก แต่ว่าเขาจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วย เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ปรับให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แต่ว่าจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเลย ตัวนี้เขาก็จะอ่อนโยนเหมือนน้องโทนเนอร์เลยนะคะ แล้วเขาก็ใส่สารสกัดจากพืชไลทอปส์เหมือนกัน
เนื้อสัมผัสเขาจะมีความบางเบามากนะคะ สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย เขาจะเคลือบผิวแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวโดยที่ยังช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส เป็น dual function พอทาเสร็จคือผิวชุ่มชื้นมาก แล้วก็ผิวดูฉ่ำๆแบบนี้เลย
กลไกการทำงานของตัวครีมก็จะเหมือนตัวโทนเนอร์นะคะ ก็คือจะไปช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวเรา ขจัดน้ำมันส่วนเกิน ปรับสมดุลให้ผิว แล้วก็ลดรอยดำรอยแดง ซึ่งตัวนี้ถ้าเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยผิวเราก็จะดูเด็กลงด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะไปลดการเสื่อมสภาพของผิว ตัวนี้ก็อ่อนโยนมากเหมือนกันนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ เขาไม่มีสารอันตราย 20 ชนิด
อันนี้คือ before after หลังจากใช้สัปดาห์กว่าๆนะคะ จะเห็นได้ว่านอกจากพวกรอยจะดูจางลงแล้วเนี่ย สุขภาพผิวจะดูดีขึ้น พอผิวชุ่มชื้น รูขุมขนก็จะดูกระชับขึ้น และผิวก็กระจ่างใสขึ้นด้วย
ทั้งโทนเนอร์แล้วก็ครีมอันนี้เขาแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ คือลายเนี้ยเขาจะไม่มีการใส่สารอันตรายที่ไปเร่งให้ผิวขาวจนแบบผิวบาง พอเราใช้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยทุกคน ผิวไม่พังแน่นอน บางคนอยากให้ผิวกระจ่างใสมากอย่างนี้ก็คือจะซื้อครีมอะไรก็ได้มาใช้ อาจจะเห็นรีวิวครีมกวนอะไรอย่างนี้มา แล้วมันดูแบบเฮ้ยทำไมผิวขาวเร็วขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะมีสเตียรอยด์ทำให้ผิวบาง แล้วก็จะมีปัญหาผิวที่แบบเป็นระยะยาวในอนาคต แล้วถ้าจะกู้ผิวกลับมาเนี่ยคือมันก็จะใช้เวลานานมากนะคะ ฉะนั้น p.calm Active Set อันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่ผิวบอบบาง แล้วก็อยากให้ผิวกระจ่างใสขึ้น โดยที่ปราการผิวไม่พัง ใช้ต่อเนื่องก็คือไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่ทำร้ายผิวแน่นอน ถ้าใครสนใจตัวโทนเนอร์เขาขนาด 200 ml ราคา 790 บาทนะคะ ส่วนตัวครีม 40 กรัม ราคา 1,440 บาท สามารถซื้อได้ที่ line official ของเขานะคะ แล้วก็ Shopee เลย เดี๋ยวจิงจะใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปด้วย ยังไงก็ไปจัดกันได้เลยนะคะ ส่วนตัวจิงชอบ product แบรนด์ p.CALM มากๆ แล้วไลน์นี้ก็คือใช้ดีผิวชุ่มชื้นมากจริงทุกคน แล้วก็ยังช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วย ยังไงก็ไปลองกันได้นะคะ โอเค และนี่ก็เป็นรีวิวสกินแคร์ p.calm Light Active Set ของจริงนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาสกินแคร์ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส หรือว่าใครที่แบบผิวบอบบาง อยากให้ผิวกระจ่างใสขึ้น รอยต่างๆ ลดลง ก็ลองไลน์นี้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย